พูดถึงอายุของคน แล้วก็พบว่า ในผู้สูงวัย ธาตุไฟจะหย่อนนะครับในการแพทย์อายุรเวทอินเดียแล้วก็ของไทยนะครับความร้อนจะลดลง กัญชาการใช้เนี่ยจะต้องระวังขึ้น กัญชามีข้อดีคือลดการอักเสบครับเวลาลดการอักเสบหลอดเลือดหายอักเสบ หลอดเลือดดีขึ้นสมรรถภาพทางเพศก็ดีขึ้นครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณใช้เกินที่ผมพูดถึงกรณีการใช้เกินพอดีและเกินความสามารถของตัวเองเนี่ยครับ จากงานวิจัยก็ค้นพบว่ามันลดลงได้ทั้งปริมาณอสุจิเทสโทสเตอโรนและสมรรถภาพทางเพศผมพูดถึงงานวิจัยนะครับ ดังนั้นที่บางท่านพูดบอกว่ามันไม่เป็นเพราะว่าเรารู้จักใช้ผมเห็นด้วยครับและผมก็พูดในประเด็นนี้ว่าเราปรุงเป็นยาอย่างอื่น แล้วก็เห็นว่าข้อมูลนี้มันเป็นเรื่องที่เราต้องตามให้ทันด้วยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็สะท้อนให้เห็นว่าวิธีคิดของการแพทย์แผนไทยที่บอกว่าอายุมากขึ้นเนี่ยจะต้องระมัดระวังในการใช้ มากมากขึ้นอย่างเป็นตำรับยาด้วยข้อที่1นะครับ ข้อที่2เมื่อสักครู่นี้ถามว่า มี case report ที่มีคนมาใช้แล้วถามว่ามันไม่ใช่การแพทย์แผนไทยนะครับ การแพทย์แผนไทยไม่ได้คิดแบบนี้แต่ผมยกก็เห็นว่ากัญชาที่มี case report ที่น่าสนใจมีอะไรบ้างที่เรา แม้ว่าจะยังไม่รู้ว่าหายจากอะไรแต่มันเป็นเบาะแสที่น่าสนใจเพราะเขา ไม่ได้รักษาแบบแผนปัจจุบันด้วยการคีโมฉายแสง ถึงแม้จะไม่รู้ว่าเขาหายจากอะไรแต่แค่เพียงแค่เขาไม่ได้หายด้วยการคีโมฉายแสงได้เนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าสนใจในการศึกษาต่อเนื่องแล้วอันนี้อันที่2นะครับ อันที่3ก็คือที่คนถามว่าแล้วการแพทย์แผนไทยจะยึดอะไรน่าเชื่อถือหรือเปล่าการแพทย์แผนไทยเขาปรุงยาเป็นตำรับ โดยใช้อย่างนี้ครับ1เขาใช้ธาตุวินิจฉัย ด้วยการดูลักษณะ คนที่เกิดคนคนนั้นเนี่ยเกิดในเดือนไหน ฤดูกาลอะไร ลักษณะครอบครัวและอาชีพการงานเขาเรียกว่าดูระบบธาตุของคนคนนั้นบางคนดูถึงวันเดือนปีเกิดลัคนาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อเขามีองค์ความรู้อย่างที่เขาเป็นแบบนั้น ไม่ใช่เภสัชยุคใหม่ ไม่ใช่การแพทย์ยุคใหม่เขา มีความคิดและทัศนะในการวินิจฉัยคนตามธาตุอันที่หนึ่ง สองก็คือดูตามถิ่นอาศัยเขาเรียกว่าประเทศสมุฏฐานเมื่อสักครู่ดูธาตุสมุฏฐานสองคือดูประเทศสมุฏฐานคือดูภาคเหนือภาคใต้และประเทศต่างๆดูภูมิอากาศและระบุได้ว่าคนคนนั้นมีลักษณะธาตุอะไร สองนะครับ สามก็คือดู ฤดูกาลสมุฏฐาน ก็คือดูฤดูกาลที่เกิด แล้วก็ดูฤดูกาลที่เกิดขึ้นในปัจจุบันว่าเป็นอย่างไรใช้ในจังหวะไหนนี่สามนะครับ 4ยังใช้อายุสมุฏฐานเพราะแต่ละวัยใช้ไม่เท่ากันครับ ดังนั้นเขาไม่ได้เป็นตำรับ ว่าใช้กับคนทั่วไปต้องวิจัยว่า standard หา standard ไม่ได้ครับแต่เขาเป็นโรคประกอบศิลปะ ซึ่งเราใช้ทัศนะของคนที่ไม่เข้าใจ ไปครอบเขาไม่ได้ครับหรือไปกำกับเขาไม่ได้เพราะเขาเป็นวิชาชีพหนึ่งมีสภาวิชาชีพของตัวเองมีองค์ความรู้ของตัวเองแม้กระทั่ง เวลาที่ใช้กัญชาเนี่ยครับ ใช้เวลาไหนของคนแต่ละคน ก็ไม่เหมือนกันตามลักษณะธาตุ และผมก็เก็บข้อมูลนะครับไม่ใช่ไม่เก็บข้อมูลเพราะว่าเรามีคลินิกในการเก็บข้อมูลคนแอบใช้กัญชาเนี่ย เราเห็นเลยว่าภูมิปัญญาหลายอย่างแก้ปัญหาหลายเรื่อง ที่ตะวันตกไม่ทราบอะครับหลายเรื่องและมันเป็นเรื่อง การรับรู้สภาพเย็นเกินร้อนเกินแม้กระทั่งจับชีพจรแบบอายุรเวทอินเดียกับจีนนะครับเราก็รู้แล้วว่าหยุดหรือไม่หยุดใช้หรือไม่ใช้อย่างไรซึ่งถามว่า จะอธิบายใช้มาตรฐานอะไรก็เป็นมาตรฐานโรคประกอบศิลปะตามวิชาชีพที่เขาไม่ได้รับใบอนุญาตครับ เราไปกำหนดว่าแล้ว ใช้ได้รักษาได้เขาไม่รักษาด้วยกัญชาอย่างเดียวหรอกครับเขาดูหลายองค์ประกอบหลายโรค ผมคิดว่าภูมิปัญญาไทยมีอะไรมากกว่าที่เรา เข้าใจครับ คือเราจะเข้าใจเภสัชต้องวิจัยหลอดทดลองสัตว์ทดลองในมนุษย์แต่การแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาวิจัยมีปรัชญาและองค์ความรู้อีกสกุลความคิดหนึ่ง และก็ไม่ใช่ไม่มีที่ไปที่มาครับมาจากอายุรเวทอินเดียสายศาสนาพุทธของหมอชีวกโกมารภัจจ์บันทึกสืบทอดภาษายังอันเดียวกันเลยครับปิตตะ ของอินเดียกับไทยตรงกันครับ วาตะแปลว่าลมปิตะความร้อนเหมือนกันเลยครับคำเดียวกันจับชีพจรตำแหน่งเดียวกัน300 ปีแล้วก็จับเหมือนกันครับแปลว่าองค์ความรู้นี้ มันเป็นความรู้ที่ไม่ใช่ประเทศไทยใช้ประเทศเดียวครับ และในการแพทย์ทางเลือกทั้งหมดนะครับ เหนือกว่าฝังเข็มจีนนะครับคืออายุรเวทนะครับคืออายุรเวดา ที่เป็นยอมรับในระหว่างประเทศดังนั้นมันไม่ใช่การแพทย์ที่เป็นตำรับมาตรฐานว่าผ่านตำรับยาไหนมันเป็นองค์ความรู้แบบประกอบโรคศิลปะเฉพาะรายครับ ถ้าเขาสอบผ่านได้รับอนุญาตก็ต้องเชื่อว่าเขาต้องปลูกเพื่อปรุงยาได้ครับเพราะเขาก็ปลูกแบบนี้ในสถานประกอบการเขาเขาปรุงยาแบบนี้ตามสถานประกอบการเขาแล้วเขาก็ดูน้ำหนักดูเวลาดูลักษณะแล้วก็ดูละเอียดมากครับถ้าแผนภูมิที่ผมให้ในแผนภูมิที่ผมเป็นว่าเป็นวงกลมนี้นะครับขยายได้มันใหญ่เท่านี้ครับถึงจะมองเห็น เท่าแขนผมสองแขนประกอบกันเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันใช้ปรัชญาการปรุงยาเฉพาะรายไม่ใช่ตำรับรับรองคนละเรื่องกันนะครับ และเราก็เขียนกฎหมายว่าปรุงยาเฉพาะราย ก็แปลว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ และเราจะเอามาตรฐานของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน จะไปวิจัยได้ยังไง เพราะคนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันจริงๆอะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่เราเอากรอบความคิดแบบเภสัชยุคใหม่ ไปใช้กับการแพทย์แผนไทย การแพทย์แผนไทยปรุงยาเฉพาะรายได้ เราก็ผ่านคลินิกครับสถานประกอบการ เขามีเดิมพันครับวิชาชีพ ใบประกอบวิชาชีพ สถานพยาบาล สถานประกอบการ คนมีอาชีพแบบนี้ไม่มีใครหรอกครับ ต้องการใช้มันผิดเพื่อถูกยึดอาชีพของตัวเอง เช่นเดียวกับมหาวิทยาลัยที่บอกว่าอย่าไปผ่านภาครัฐ ปล่อยเขาเลยครับ ให้เขาวิจัยกัญชากัญชงกระท่อม จับมือกับเอกชนหรือรัฐ ปล่อยเต็มที่แต่ขอ report ในจำนวนของสต็อก เพื่อได้มาตรฐานของสถาบันฝิ่นแห่งชาติขององค์การสหประชาชาติ และขององค์การสหประชาชาติ ดังนั้นผมจึงเห็นว่าเราไม่ใช้เรื่องว่าหายหรือไม่หาย องค์ความรู้มีอยู่จริง ถ้าเขาเป็นหมอต้นไม้ ต้องเรียกเป็นหมออาชีพเป็นหมอต้นไม้นะครับ เขาอยู่กับต้นไม้ อย่างที่สกลนครเนี่ยเขาต้องเวลาเก็บเกี่ยว ยังต้องใช้เวลากลางคืนเลยครับ ต้องทำให้จบด้วย แล้วเขาก็มีเหตุผลของเขาตามปรัชญาของเขา ผมจึงคิดว่ามันเป็นเรื่องการไม่ก้าวล่วงวิชาชีพ การไม่ครอบงำทางวิชาชีพ และปล่อยสภาวิชาชีพกำกับดูแลความถูกความผิด ในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ แล้วก็มีอีกหลายสาขาครับที่ต้องปล่อยเขาสัตวแพทย์ทันตกรรม เวชกรรม ปล่อยเขาครับ ประการถัดมาที่ถามว่าองค์การอนามัยโลกครับเขาลงมติครับปีที่แล้วไม่ใช่ไม่ลงมตินะครับ ลงไปแล้วครับ ที่จะผ่านเนี่ยปีแล้วที่เลื่อนมาเนี่ยเลื่อนการลงมติขององค์การสหประชาชาติครับ ดังนั้นไม่ใช่เรื่องของการทบทวนจะไปองค์การสหประชาชาติใหม่ไม่ใช่ครับ เป็นการลงมติโดยสหประชาชาติ ปีนี้ครับจะลงอยู่แล้ว เราต้องเตรียมตัวและไล่ให้ทันจากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ถ้าเราไม่ทันเราก็เสร็จต่างชาติหมดนะครับ คนอื่นทำกันหมดเลย เรายังรอติดกลไก แล้วก็กดติดกติกาอย่างที่เราไม่ควรจะเป็นนะครับ ก็เท่านี้แหละครับ ตอบคำถามครับ ขอบพระคุณครับ